สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต่อยาวๆค่ะ มือนี้เซียนหนองคาย ส่งเข้ามาให้แล้วเลขในตารางงวดก่อนวิ่งค่ะวิ่งถูก0กับ7จับคู่ให้06ถูกข้างล่างค่ะเลขเพิ่นเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะสูตรนี้สูตรเดิมดั้งเดิมสูตรเจ้าตำรับ สูตรในตาราง ยาวนานมาโดนแล้วเนาะค่ะ ยาวนานมานานแล้วเข้า วิ่งเป็นจังได เซียนหนองคายเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะเนาะในการทำคลิปในการก็ให้พูดให้เว้าให้จาเนี่ยพูดถึงเอาตัวเลขน่ะได้นาทีเดียวก็เห็นแล้วค่ะแต่เขาก็ต่อละช่องแต่ละทางก็มีลีลาการพูดของเขานำเสนอของเขาเว้าเรื่องเลขเรื่องสันละกลับไปกลับมาเว้าอันเก่าอยู่นั่นละแล้วก็มาเว้าอันใหม่อยู่นั่นละสำหรับเจ๊แดงก็บ่ได้ซ้ำซากเนาะบอกคือบอกจบก็จบคือเอาคำเว้าตัวอื่นมาเว้าให้มันมีสาระให้มันมีประโยชน์นะคะให้มันมี หลากหลาย จังมาเบิ่งตัวเลขกัน แค่นาทีเดียวค่ะเบิ่งตัวเลขนะเนาะถ้าเจ๊แดงบ่เขียนนะแต่ทุกมื้อนี้ก็ใช้เวลาเขียนมันก็จะยาวนานเนาะค่ะเนาะก็กินเวลาใช้เวลาให้มันถึงเวลาที่กำหนดไว้เนาะค่ะเนาะ เว้าเรื่องเลขโตเดียว1นาทีถอนตัวศูนย์เว้าให้เจ๊แดงเจ๊แดงก็ให้ข้อมูลในการเข้าหาปู่ศิลาเนาะให้ข้อมูลในการประสบการณ์มาเข้าถึงวิธีเข้าวิธีนั่นก็ ต้องเว้าแน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นกระแสมาแห้งผู้ใดก็อยากเข้ากราบเข้าไหว้เพิ่นเนาะขอบารมีเพิ่นผู้ยังรู้เข้าไปเพิ่นฮู้แล้วเด้ค่ะเพิ่นให้เฮาฮู้แล้วนะแต่เขาบ่กลัวใกล้เถิบเพิ่นเพิ่นจักเที่ยไปสองครั้งแล้วก็ได้เนาะค่ะ บุญยังบ่ฮอดได้แต่ไปกราบเพิ่นแล้วก็ทำบุญนำเพิ่นเนาะ แค่นั้นขอบุญบารมีเพิ่นสิได้ถูกหวยรวยๆบ่อึดอยากอึดกิน นั่นนะค่ะนบมือใส่หัว ครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นผู้มีศีลมีธรรม ผู้มีศีลมีธรรม ผู้ ครูบาอาจารย์ปู่สุริยัน ขอให้เพิ่นลายเซ็นให้ผู้ใดก็เงินเยอะให้เพิ่นเซ็นเพิ่นเซ็นเป็นเลขศูนย์เบิดแหมแม่น้องกำแพงเซ็นเป็นเลขใบหนึ่งเซ็นเป็นเลขศูนย์ใบหนึ่งเซ็นเป็นเลขหกเพิ่นว่าน่ะแม่น้องกำแพงนั่นป่านนั้นก็ยังบ่เอาล่ะนี่ดวงของคนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลขศูนย์บ่จอดน่ะมันเป็นคือเลขหกน่ะนะ มื้อนั้นแต่ว่าเฮาอยากไปอีกส่วนเดือนสกาวไปอีกมื้อหน้าเพิ่นสิเซ็นเป็นหยังว่าซั่นเดือนสกาวเพิ่นก็ได้ไปส่องรถป้ายทะเบียนกับอันนี้ล่ะ ก็บ่ถูกเนาะตัวลายเส้นถูกเส้นให้00ไปมื้อหน้าเพิ่นสิเซ็นให้ตัวใดลองไปเบิ่งว่าซั่นเด้เอ้าส่วนกันไปอีกแล้วเขาหาวัดดีกว่าเขาหาอันนั่นเนาะหลงตัวเองดีกว่าหลงคนอื่นเขาหาวัดว่าทำบุญให้สบายจิตใจนี่ก็ดีกว่าเขาอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ไปอย่างอื่นอยู่ ละข้อมูลเจ๊แดงนำมาบอกมากล่าวเล่าสู่กันฟังนะคะไม่เฉพาะเรื่องเลขอย่างเดียวนะคะ ไปเบิ่งเซียนหนองคายนำกันค่ะบัดนี้กดไลค์กดแชร์สั่งซื้อยาสายตาแล้วก็12 oil plus นี่450บาทแล้วก็ครีม1,250ค่ะผู้ใดอยากได้ อันนี้ก็1,300พอดีเลย1,250ถ้าเพิ่มอีก50บาทจะได้รองพื้น BB ครีมไปใส่ไปได้เจ๊แดงก็ใส่อยู่ตอนนี้ขาวเจ๊แดงขาวตะหนาเป็นยังแขนว่าขาวแขนมันฝังลึกเหรอค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงตากแดดตั้งแต่น้อยๆพุ่นนะอุ้ยบอกไปหลายมันหลายสันเดี๋ยว เศร้าเว้าดีกว่าเนาะไปเรื่องตัวเลขค่ะ เพิ่นขีดเส้นใต้อยู่ที่06กับ7กับ78เนาะค่ะเนาะถ้า0มา06เพิ่นว่าถ้า7ก็78กับ76เนาะค่ะเนาะ นี่คือเพิ่นขีดเส้นใต้งวดก่อนงวดนี้เพิ่นขีดเส้นใต้ ที่นี่ล่ะค่ะ6 3 1 3กับ14เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขวิ่งยังบ่ทันได้ให้เบิ่ง อบไปให้413เลข3ตัวเพิ่นค่ะ ขีดเส้นใต้ตัวนี้ บัดนี้6 1 7ค่ะ ขีดเส้นใต้คือกัน6 1 4เอามางามแท้6 1 4นี่ ขีดเส้นใต้คือกันค่ะ เอ้า ท่านผู้ชมบ่เห็นขอโทษขออภัย เห็นแต่เจ๊แดง สำหรับตัววิ่งนะคะเจละ ที่ปิด ค่ะ เดี๋ยวรอเลขแม่สว่างน่าจะมาบ่โดนค่ะเอ้า แม่สว่าง งวดก่อนว่าเป็นงวดนี้ <laughs> เดี๋ยวผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้ ตัวใดล่ะ มีไสล่ะ โอ้ยหาแม่สว่างค่ะท่านผู้ชม อยู่ไสล่ะค่ะ หายากแท้ ให้ชมเป็นบุญตาบารมี นี่ค่ะ งวดก่อนเนาะแม่สว่างอีก2-3มื้อจัง มา ค่ะ วิ่ง วิ่ง ค่ะ วงกับวงมางามแท้เจ๊แดงติ วงมางามนี่แหละมันออก เพิ่นวงตัวนี้ค่ะ ค่ะ นี่ราคาเลขเซียนหนองคายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกับทางมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ นี่ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอนะคะ63 67 64 13 17 14ว่าผิดเนาะ เจ๊แดงว่าจะเขียนผิดเด้ นี่ค่ะ วิ่ง6กับ1ขีดเส้นใต้ที่6ค่ะ63 67 60 61 64ไปเลย นะ63 67 60ออกไปแล้ว แล้วก็61 64แค่นั้นเนาะค่ะ มี4ตัวถ้าจับคู่ถ้าว่า6สีมาเนาะค่ะถ้าว่า1สีมากับ1 4 1 7ออกไปแล้ว13ตัดออกบ่มา16ออกไปแล้วโอ้ยเหลือ14ตัวเดียวค่ะ ถ้าจะเอานะ เนาะ เพราะฉะนั้นจับคู่6ดีกว่าค่ะ6กับ1จะมาด้วยกันไหม ไม่น่าจะมาเพราะออกไปแล้วนะคะเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สนใจก็ สั่งครีมมา ชุดนี้1,300 บาท 1,250 บาทค่ะตัวนี้ บีบีครีมรองพื้นค่ะ ก็50 บาทนะคะ50 บาท ขายคู่กันไป 1,300 บาทค่ะ12 ร้อยพัด450 บาทถ้าเอา3กระปุก 1,200 3กระปุก 1,200 นะคะ แล้วก็แคลเซียมแคแม็ก500 บาทถ้วนเก็บเงินปลายทางนะคะตัวนี้ก็ สีส้มรสฝากกัดจุดด่างดำสีขาวหน้านุ่มนวลสดใสและดูอ่อนวัยไร้ริ้วรอย ชุดละ 1,300 ได้บีบีครีมไปด้วยนะคะ บีบีครีมรองพื้นทาตัวนี้กลางวันแล้วก็ทาตัวนี้ทับเลยแล้วก็ทาลิปทาแป้ง เขียนคิ้วคือเจ๊แดงเลยค่ะแล้วก็ ไนท์ครีมกลางคืน คอลลาเจนทองคำค่ะท่านผู้ชมเนาะ สนใจทักเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเจ๊แดงมาตลอดแล้วก็ยาวนานตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนผีเรือล่มเนาะค่ะเนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขอยู่ดีมีสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีลูกหลานว่านอนสอนง่ายนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ยกมือหวัดดีพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมบ่เห็นเจ๊แดงโอ้ยเจ๊แดงก็เป็นบ้ายกมืออยู่ผู้เดียวนะสาธุเอาค่ะ เนาะค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอนอบน้อมท่านผู้หลุดพ้นทั้งหลาย ขอนอบน้อมวิมุตติธรรมทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากอันตรายทั้งปวง ผู้ปองร้ายจงพ่ายแพ้ไป ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสว่างไสว ดั่งพระอาทิตย์และพระจันทร์วันเพ็ญด้วยเทอญ สาธุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ลาหุ สุริยังจันพังปมุจจะสุ สวด3จบหรือ9จบจะดีมาก สาธุ